ชอบอะไรในวันนี้คะ
ก็ชอบสิ่งที่สอนแล้วก็ความเป็นกันเองของผู้สอนค่ะ ก็ มีอะไรก็ถามได้แล้วก็อาจารย์สามารถตอบได้อย่างให้เราเข้าใจได้อย่างง่ายค่ะ
จริงๆ ไม่ค่อยรู้จัก เอ ไอ เท่าไหร่ค่ะ มาวันนี้ก็รู้จักการทำงานของมันมากขึ้นค่ะ แล้วก็ไปตอบโจทย์การทำงานบางส่วนของชีวิตได้ค่ะ
รู้สึกว่าบรรยากาศอะสนุกดี เพราะว่าคนที่เรียนก็มาจากหลาย ๆ แขนง มีทั้งเด็ก ๆ ที่เป็นน้อง ๆ มีพี่ ๆ จากองค์กรใหญ่ ๆ มาครับ ก็ชอบบรรยากาศแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ ๆ เต็มไปหมดเลย
เอ่อบรรยากาศสนุกสนานดีค่ะ แล้วก็แบบได้ทำเวิร์กช็อป ก็รู้สึกว่าจะเอาไปใช้ในการทำงานได้ดีครับ
ทำเวิร์กช็อปในวันนี้ก็ได้ลงมือทำครับทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นครับในเรื่องส่วนของเนื้อหาครับผม
ไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเลยฮะเกี่ยวกับคือ เอ ไอ และ เอ ไอ ที่รู้จักก็ ChatGPT เคยคุยนั่งคุยนั่งเมาส์กับ เอ ไอ ไปกับกับ ChatGPT อยู่เรื่อยๆอ่ะแต่เราไม่นึกว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะเอามา generate เป็น buddy อ่ะเป็นเหมือนกับอีกร่างหนึ่งของเราได้อ่ะ
สัมมนานี้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
สัมมนานี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะก็ต้องบอกว่าเราใช้ ChatGPT ในการช่วยเราทำงานหรือว่าทำ activity ต่าง ๆ อยู่แล้ว วันนี้สิ่งที่ได้มาก็คือได้เข้าใจว่าการ create buddy ขึ้นมาเนี่ยที่เราใช้เขาอยู่แล้วอ่ะให้มันลงไปลึกแล้วก็มีการตอบคำถามแบบที่เราต้องการ เพราะว่ามี knowledge ของเราที่ใส่เข้าไปด้วยได้อย่างเงี้ยก็ดีครับ อันนี้ก็คือคือสิ่งที่จะเอาไปใช้ได้
ได้ทั้งเรื่องของการทำงานส่วนตัวเอง แล้วก็เรื่องของการพัฒนาต่อ รวมทั้งการเอา เอ ไอ มาใช้งานเนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่อธุรกิจของเรามากค่ะ
คำตอบเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือน่าจะไปปรับเรื่องของการวางแผนการทำงานค่ะ แล้วก็อาจจะไปถามเรื่องของเทรนด์ของการทำการตลาดโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยค่ะ
เอ ไอ เพื่อนคู่คิดที่เราดีไซน์ขึ้นมาโดยการถอดจิต พลังบวกอ่าทัศนคติในด้านดี ความรู้ในด้านดีของอาจารย์แพทย์แต่ละคน ในโรงพยาบาลของเราเข้าไปรวมตัวกันอยู่ใน เอ ไอ ตัวนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะพยายามจะให้มันกลายเป็นเหมือนกับเพื่อนคู่คิดที่อยู่ข้างๆนักศึกษาแพทย์ของเราหน้าที่การงานของเราบางทีมันแบบมีภาระตลอดเวลา เราอาจจะไม่มีเวลาอยู่กับเขามาก แต่เราสามารถเอาสิ่งที่ดีของเราฝากไปกับ เอ ไอ ตรงนี้ ให้อยู่เป็นเพื่อนกับน้องๆของเราได้
คิดว่าจะเอาไปทำบอทเป็นเฉพาะทีมครับ ตอนนี้ทำเรื่องกราฟิกอยู่ก็คิดว่าอาจจะทำที่ปรึกษาในด้านนี้ได้ครับ
อยากบอกอะไรกับคนที่ไม่ได้มาเรียนคะ
ก็อยากบอกว่าให้ให้รีบๆเข้ามานะคะ เพราะว่าจริงๆคือไม่ต้องกลัวว่ามันจะยากหรือว่ามันจะไม่เข้าใจหรือว่าเราจะตามไม่ทัน เพราะว่าอาจารย์ก็ใช้ภาษาคนภาษามนุษย์ในการพูดนะคะ แต่สามารถทำให้เราเข้าใจเรื่อง เอ ไอ ได้มากค่ะ
ถ้ากำลังหาคอร์สที่แบบเข้าใจง่าย แล้วก็คุณครูหรือว่าผู้สอนเนี่ยก็เป็นคนที่มีประสบการณ์เนี่ยก็อยากให้ลองเข้ามาจอยกันดูครับผม
เออลองเปิดใจมาเรียนรู้ ChatGPT นะคะ จะช่วยให้ชีวิตเนี่ยง่ายขึ้นมากเลยจริง ๆ
ลองเข้ามาดูครับ มันเป็นเปรียบเสมือนเพื่อนรู้ใจคนหนึ่งให้กับเราครับในแต่ละวันครับ
อาจารย์
จริงๆ สนุกมากนะคือตั้งแต่เช้าอะเราทำกิจกรรมที่ให้ทุกคนได้ลองเออคิดลุกออกมายืนมาเดิน
ใช่
แล้วมาใช้สมองแบบจริง ๆ แล้วเราครึ่งบ่ายแอมค่อยส่งต่อให้อาจารย์มินที่เป็น part technical ค่ะ
เทคนิคเราก็เล่าภาพรวม แล้วก็ให้ลงมือทำจริง แล้วก็ผู้เรียนก็ดูตื่นเต้นเนาะแบบที่เราพิมพ์
ใช่
prompt เพิ่มอะไรไป
คือตอนตอนเที่ยงอ่ะให้ไปเบรกก็ไม่เบรกก็คือจะทำต่อ
เออ เออ
แล้วแล้วตกเย็นก็คือทุกคนยังคงสร้าง AI Buddy ของตัวเองกันอย่างแบบขมักเขม้นอ่ะ แล้วมีคนที่แบบบินมาจากบุรีรัมย์อ่ะคุณหมอบินมาเพื่อการนี้คือแบบอุ้ยขอบคุณมากๆ
อืม ครับ
ที่มาเรียนอันนี้ แล้วก็หลายคนบอกค่ะอาจารย์มินว่าเอ่อเราทั้งคู่น่าจะต้องอธิบายว่า AI Buddy มันเจ๋งขนาดไหน
อ่า
เพราะว่ามันเจ๋งมากจริงๆอ่ะแต่เราต้องทำให้ทุกคนเข้าใจได้ด้วยว่ามันจะเอาไปช่วยชีวิตช่วยเราทำงานช่วยเรื่องส่วนตัวเราได้อีกมากมายเท่าไหร่
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วคอร์สนี้ก็ตอบโจทย์นั้นพอดีเลยครับว่าเราสอนว่าเออจะทำยังไงให้เราสื่อสารกับตัวเราเองรู้เรื่อง แล้วที่สำคัญเราจะทำยังไงให้เราสื่อสารกับ เอ ไอ รู้เรื่อง ซึ่งประกบกันพอดีสองเรื่องนี้
ใช่ ซึ่งมันใช้ศาสตร์ของเราที่เราถนัดทั้งคู่คู่กัน
อ่า
ซึ่งของแอมเป็น เอ็น แอล พี Neuro Linguistic Programming นะคะ ศาสตร์การทำความเข้าใจสมองและภาษาพูด แล้วก็เอามาเชื่อมกับ เอ็น แอล พี ของอาจารย์มินพอดีค่ะ นั่นก็คือ
Natural Language Processing ครับ
ใช่แอมว่าสองศาสตร์เนี้ย
ใช่ไหม
เมื่อเราเข้าใจวิธีการสื่อสารกับตัวเองกับการสื่อสารกับ เอ ไอ พอมันเอามารวมตัวกันอะแอมว่านี่มันคือ magic moment ค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองค่ะ
ครับ
มาเจอกันครั้งหน้านะคะกับ AI Buddy Workshop สร้างเพื่อนคู่คิดที่คุณออกแบบเองได้ค่ะ